คนที่นิ่งเงียบไปตอนนี้เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณ สวัสดีค่ะ มาดูพลังงานไพ่กันนะ คนคนนั้นนะคะที่นิ่งไปแล้วเงียบไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ตัวเขาอะนะคะคิดยังไงอะเนาะรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มาดูกันนะเป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเลือกไพ่ให้นะ 1 2 3 4 5อ่ะ 6 7แล้วก็8โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูพลังงานกัน คนที่นิ่งเงียบกันไป ตอนนี้เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณ เหมือนเขาคิดว่า แบบความสัมพันธ์เนี่ยมันจะจบกันแล้วหรือเปล่าเนี่ยคุณเนี่ยจะจบกับเขาแล้วจริงๆหรือเปล่า นะ บางท่านเนี่ยดูเหมือนว่ามันมีประเด็นนะคะมันมีประเด็น เรื่องของเรา 2-3 คนเข้ามานะ เนี่ย เหมือนว่าตัวเขาอะที่ผ่านมานะตัวคุณตัวเขาอาจจะแบบคบกันนะเคยมีความจริงจังนะมั่นคงชัดเจนอะไรกันบางท่านเหมือนเคยคุยกันเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวอะไรกันแต่ว่าบางท่าน เนี่ยเคยอยู่ด้วยกันแล้วแหละแล้วก็อาจจะเป็นครอบครัวกันมานานแล้วหรือว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะคะแต่เหมือนว่า มันก็ มีเหตุการณ์เรื่องราวเกิดขึ้นแหละนะโดยเฉพาะ ท่านไหนที่คุณกับเขาอะคบกันมานานแล้วอะเหมือนว่าความสัมพันธ์นะช่วงหลังๆมาเนี้ย ความสัมพันธ์มันจืดจางนะ มันไม่ได้มีความรักความหวานความแบบโรแมนติกอะไรกันเหมือนอย่างตอนแรกๆแล้วอะเนาะเหมือนว่าความสัมพันธ์มันจืดจางห่างเหินบางท่านก็อยู่ห่างไกลกันด้วยอะนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันน่ะเนาะหรือว่ามันเป็นแบบรักทางไกลอะไรแบบเนี้ยความสัมพันธ์ตอนแรกๆมันก็อาจจะแบบ ตื่นเต้นเนาะดูแบบหวือหวาท้าทายดูแบบมีเสน่ห์มีสีสันมี passion อะไรให้น่าค้นหาแต่พอนานๆไปอะมันเหมือนว่าแบบ นะมันก็ไม่เหมือนเดิมอะนะความรู้สึกก็ไม่เหมือนเดิม นะ แต่บางท่านเนี่ยอยู่ด้วยกันทุกวันแหละแต่พออยู่ไปอยู่มานะมันเริ่มเบื่อกัน นะคะแล้วก็เริ่มมีตัวแปรเข้ามานะก็คือตัวแปรเนี่ยก็คือบุคคลที่3นี่แหละ บางท่านเนี่ยตัวแปรที่เข้ามาเนี่ยเป็นบุคคลที่3ชัดเจน นะคะแต่ว่าบางท่านน่ะ เหมือนกับว่าตัวแปรอาจจะหมายถึงว่า เขาอะ เหมือนติดเพื่อนมากกว่าที่จะอยู่ติดบ้านมากกว่าที่จะอยู่ติดคุณน่ะเนาะเนี่ยแต่ว่าไปติดเพื่อนนะชอบแบบเข้าสังคมเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะแล้วก็เหมือนว่าทิ้งให้คุณอยู่บ้านคนเดียว เนี่ยบางท่านจะเป็นกรณีเนี่ยติดเพื่อนติดฝูงหรือว่าไปติดคนอื่นน่ะเนาะ นะไปติดบุคคลที่3 แล้วก็ชอบทิ้งให้คุณอยู่คนเดียวให้คุณอยู่ลำพัง นะคะ เหมือนกับว่าเขาปล่อยให้คุณแบบ เหงาอะเนาะแล้วจนสุดท้ายอะตัวคุณเองอะอาจจะเป็นฝ่ายที่ เหมือนแบบ เงียบๆแล้วก็แบบถอยออกมานะบางท่านน่ะตัวคุณน่ะ ก็อาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมีไปก็เท่านั้นเพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขแล้วอะเนาะคือมันไม่ได้แบบมีความสุขไม่ได้อบอุ่นใจเหมือนอย่างที่คิดไว้แล้วและไอ้ที่เคยคิดว่าจะแต่งงานจะสร้างครอบครัวอะไรกันบางท่านตอนนี้บางท่านเลิกคิดไปแล้วนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยหรอคนที่เราอยากจะแต่งงานด้วยอะเนาะไม่เอาแล้วดีกว่านะคะบางท่านก็เลยเลือกที่จะจบแล้วก็เดินออกมาแล้วแหละบางท่านก็ เงียบหายไปแบบว่า เหมือนแบบอยู่ๆก็เงียบหายไปเลยนะยังไม่ได้มีคำอธิบายอะไร จากฝั่งของเขานะคะบางท่านจับได้นะว่าเขา แบบไปเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามานะแล้วเขาก็อาจจะเงียบหายไปเลยแล้วก็ตอนนี้เหมือนว่าตัวเขาเองอะนะคะก็คงจะหวั่นๆใจเหมือนกันนะว่าคุณน่ะ จะเลิกกับเขาจริงๆหรือเปล่านะความสัมพันธ์นี้มันจะจบจะเลิกกันจริงๆไหมเพราะเขาเห็นว่าคุณนะคะนิ่งมาก ตอนนี้คุณ ดูมีความเด็ดขาดชัดเจนนะ และเหมือนว่าอะไรที่คุณเคยยอมเขาอะตอนนี้คุณไม่ยอมเขาเหมือนอย่างที่ผ่านมาแล้วด้วยนะคะตอนนี้ตัวคุณอะนะคะ มีจุดยืนที่ชัดเจนกับตัวเองเนาะ แล้วก็เหมือนตัวเขา อยากจะ เหมือนเขาอยากจะขอโอกาสคุณนะ นะคะที่ผ่านมาเขาอาจจะทำอะไรไปแบบไม่ได้คิดนะแล้วก็เหมือนว่า เหมือนหลงไปอะเนาะนะคะแล้วก็ลืมคิดถึงคุณนะ ตอนนั้นเขาอาจจะคิดว่า เหมือนแบบเขาอาจจะคิดว่าเนี่ยคงไม่เป็นไรหรอกอะ ออกไปเที่ยวอะนะไปเจอคนนั้นคนนี้หรือไปคุยกับคนนั้นคนนี้ตอนแรกๆเขาอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เองนิดๆหน่อยๆคงไม่เป็นไรหรอก แต่ไปๆมาๆนะคะมันก็เริ่มจะเลยเถิดไปกันใหญ่อะเนาะแล้วเขาเองอะก็ควบคุมตัวเองไม่ได้อะนะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อะระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหากันขึ้นมานะคะ แต่เหมือนว่าตอนนี้เขาอาจจะแบบว่ามีสติกลับมาแล้วนะคิดได้แล้วอะนะคะแล้วก็เหมือนตัวเขาเองยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ ตัวเขาก็เสียดายเหมือนกันนะคะถ้าหากว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะต้องจบกันไปจริงๆนะ นะคะตอนนี้เขาอะมองว่าคุณ เด็ดขาดมาก ชัดเจน แล้วก็ถ้าเขาอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณจริงๆอ่ะเขามองว่ามันก็ไม่น่าจะง่ายเลย น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ตัวคุณ เหมือนคุณมีจุดยืนที่ชัดเจนแล้วอะเนอะฉะนั้นถ้าเขาจะมาทำอะไรที่แบบว่าไม่ชัดเจนทำอะไรดูคลุมเครือ หรือถ้าเขายังจะมีเรื่องของบุคคลที่3อยู่อะคุณก็คงจะไม่เอา คุณก็คงจะไม่ให้โอกาสเขาอย่างแน่นอนอะนะคะ ฉะนั้นตอนนี้นะคะ เหมือนว่าตัวเขาเองต้องไปเคลียร์ตัวเองมาก่อนนะ นะ ไปจัดการความวุ่นวายอะไรของตัวเขาให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงไหนที่มันเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาอะเขาต้องไปจัดการตรงนั้นแหละ นะคะ ถ้าเขามีประเด็นเรื่องของบุคคลที่3เขาก็ต้องไปจัดการตรงนี้แหละ นะ ต้องจบต้องเลิกอะไรให้มันเรียบร้อยให้มันเด็ดขาดไปอะนะคะ ถ้าอยากจะกลับมาหาคุณจริงๆอะนะ แล้วก็ตอนนี้เขามองว่าคุณก็ไม่ใช่คุณที่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วอะเนาะ นะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณเป็นคนที่แบบว่า ดูแบบ เป็นผู้ใหญ่อะ มีความคิดที่แบบเด็ดขาดชัดเจนอะนะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะ คือเขามองว่าคุณเป็นผู้ใหญ่กว่าเขานะ ดูแบบมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะมากกว่าเขา แต่เหมือนว่าตัวเขาที่ผ่านมาน่ะ เขามองว่าตัวเขาอะ ไปเรื่อยไปเปื่อยเลยอะนะคะเนาะ ยังไม่ได้แบบเป็นผู้ใหญ่อะไรมากพอเลยอะ ตัวเขาเองอะ ก็เหมือนกับว่าต้องไปปรับปรุงตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ จะทำตัวเละเทะ จะทำตัวแบบสำมะเลเทเมาอะไรเหมือนอย่างแต่ก่อน ไม่ได้แล้วนะ ถ้าเขาอยากจะกลับมาเนี่ยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนเขาก็กำลัง เหมือนกำลังแบบคิดวางแผนเนี่ย วางแผนหาหนทางต่างๆนานานะ ว่าจะกลับมาหาคุณได้ยังไง อาจจะทำยังไงดี คุณถึงจะแบบหายโกรธเขา จะทำยังไงดีอะนะ เพื่อที่คุณน่ะจะแบบให้โอกาสเขาว่ากลับมา เพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากจะจบ ไม่ได้อยากจะเลิกกับคุณจริงๆนะ ฉะนั้นนะคะสำหรับบางท่านนะที่มีประเด็นในเรื่องของบุคคลที่3นะ ให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่า คุณน่ะ ยังไงอ่ะคุณก็ เป็นคนที่สำคัญกับเขานะคะ ส่วนบุคคลที่3อ่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องนั้นนะคะ ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไร ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเขาขนาดนั้นนะ เขาอาจจะแค่แบบว่าเล่นๆสนุกสนุก แต่ทีนี้มันเลยเถิดไง แล้วก็ไม่ได้คิดถึงผลที่มันจะตามมา แต่จริงๆแล้วคนที่เขายังอยากที่จะจริงจัง อยากที่จะอยู่ด้วย คนที่เขาอยากจะแต่งงาน อยากจะสร้างครอบครัวด้วย ก็ยังเป็นคุณอยู่นะคะ ฉะนั้นนะ พลังงานวันนี้นะคะ มันก็คงจะเป็นปัญหาที่ตัวเขาอะต้องเก็บไปคิด แล้วก็หาทางแก้ไข นะ จัดการปัญหา แล้วก็หาทางออกนะคะ ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ถ้าหากว่าเขาอยากจะกลับมาจริงๆนะคะ เขาต้องไปแก้ปัญหาที่เขาก่อไว้ นะคะ แล้วถ้าเขาอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณจริงๆ ปัญหาทุกอย่างมันต้องไม่เกิดขึ้นอีกด้วยนะ มันจะต้องแบบจบแล้วอะ รอบนี้คือมันจะต้องแบบ จบแบบเด็ดขาดเลยนะคะ เขาจะต้องไม่ทำให้คุณผิดหวังหรือว่าเสียใจอะไรอีกอะนะ ถึงจะกลับมาได้นะคะ พลังงานวันนี้ก็มีประมาณนี้นะ ตัวคุณเองอะนะคะ ก็ดูสถานการณ์ต่อไปแหละเนาะรอดูไปนะคะ ถ้าคนคนนี้เขากลับมา คุณก็ดูความจริงใจของเขาละกันเนาะนะคะ ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่า